สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องทุกท่านที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้เราได้นำตารางการโอนเงินมาฝากให้กับทุกท่านนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าตกลงแล้วเงินที่บอกว่าจะแจกให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติม ซึ่งจะได้รับในช่วงปลายเดือนเมษายน ได้รับกันวันไหนนะคะ ซึ่งตอนแรกยังไม่ได้มีกำหนดวันออกมา แต่ตอนนี้ได้มีตารางการโอนเงินออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะโดยงวดแรกจะโอนให้ในวันที่ 23 เมษายน ซึ่งเดือนแรกนี้จะได้รับเยอะหน่อยนะคะ นั่นก็คือรับกันเลยสูงสุด 500 บาทนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับอยู่เดิมเดือนละ 300 บาท และถ้าเกิดว่าเราถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับอยู่เดิม 200 บาท ตรงนี้เราจะได้รับ 250 บาทนะคะ อันนี้เน้นย้ำว่าจะต้องเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปเท่านั้นถึงจะได้รับนะคะ และสำหรับในเดือนที่ 2 ก็คือเดือนต่อมา เดือนพฤษภาคมก็จะได้รับกันในวันที่ 15 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ารอบแรกของ 23 เมษายนเนี่ยจะเป็นเงินในช่วงของตุลาคม 64 ถึงกุมภาพันธ์ 65 และเดือนพฤษภาคมก็จะเป็นของเดือนมีนาคมไล่สลับกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ พอเงินของเดือนเมษายนก็จะมาโอนเข้าให้เราในวันที่ 15 มิถุนายน 65 เงินของเดือนพฤษภาคม 65 จะมาโอนเข้าให้เรา 15 กรกฎาคม 65 และเงินในเดือนมิถุนายน 65 จะโอนเข้าให้เราก็คือวันที่ 15 สิงหาคม 65 ของกรกฎาคม 65 ก็จะมาโอนให้เราในวันที่ 15 กันยายน 65 นั่นเองนะคะ ถ้าจะให้สรุปแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือใครก็ตามที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับอยู่เดิมเดือนละ 300 บาท ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าให้ 100 บาททุกวันที่ 15 เริ่มตั้งแต่ 15 พฤษภาคมไปจนถึง 15 กันยายนนั่นเอง แต่ใครที่ได้รับอยู่เดิมเดือนละ 200 บาท อันนี้จะได้รับเดือนละ 50 บาทนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงกันยายนนั่นเองนะคะ ส่วนเดือนเมษายนจะได้รับในวันที่ 23 เมษายน โดยเขาจะให้รวดเดียว 5 เดือนตั้งแต่ตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ก็จะทำให้เดือนเมษายนได้รับกันเยอะหน่อยนะคะ สูงสุดก็คือ 500 ถ้ารองลงมาก็คือ 250 บาท แต่ว่าได้รับทุกคนทั่วหน้านั่นเองนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ จะต้องเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะคะ และเงินจำนวนนี้ ใครต้องการกดเป็นเงินสดออกมาก็สามารถไปกดได้เลยที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะคะ แต่ใครบอกว่าบ้านไกลไปธนาคารไม่สะดวกหรือบางคนได้เดือนละ50 บาท กดเศษออกมาไม่ได้ต้องรอ 2 เดือนถึงจะกด อันนี้เราก็สามารถไปซื้อของที่ร้านธงฟ้าให้เขารูดซื้อเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับตารางการโอนเงินสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุมาแจ้งให้กับทุกคนได้ทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ